ถนนนี้สร้างมานานแล้วครับ
ล่ะแล้วมันเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้ซ่อมแล้วก็เป็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่ดีเลย
อืม เป็นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรมันมัน
มันเป็นหลายปัจจัยครับรถปาล์มมั่งรถโรงงานมั่งหลายหลายอย่างรถสิบล้อวิ่งตลอด
อ๋อตรงนี้คือเอ่อเป็นถนนที่สิบล้อเขาวิ่งเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ น่าจะซ่อมใหญ่เลยครับเพราะว่าเวลาซ่อมก็มาปะอย่างเดียว ปะแล้วก็บางทีก็เอาหินมาใส่
และโดยเฉพาะถนนเส้นดังกล่าวครับถือว่าเป็นถนนเศรษฐกิจ โดยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของตำบลนับร่อตำบลหินแก้วและก็ตำบลท่าข้าม ก็ใช้สัญจรไปมากันอย่างมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นการที่ถนนเส้นดังกล่าวเราก่อสร้างตั้งแต่ปี ห้าสิบห้า และพี่น้องประชาชนใช้สัญจรไปมาค่อนข้างจะหนักถนนเส้นดังกล่าวก็เลยชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับโดยเฉพาะวันนี้ครับผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ก็ได้มีการอภิปรายปัญหาดังกล่าว ให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ทราบและในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านนายกสุพลจุลไสยท่านก็ได้ชี้แจงต่อสภาว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยท่านก็ได้ทราบปัญหาแล้วแล้วก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพื่อที่จะดำเนินการแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเบื้องต้นก็คือในส่วนของจะเอาหินคลุก ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรไปอุดหลุมที่เป็นหลุมเป็นบ่อก่อนในส่วนของจะแก้ปัญหาในระยะยาวท่านนายกก็พูดชัดเจนว่าหากมีงบประมาณเข้ามาก็จะดำเนินการก่อสร้างเพื่อที่จะทำให้ถนนเส้นดังกล่าวเป็นถนนที่ เป็นก่อสร้างถาวรแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนไม่ต้อง กลัวว่าปัญหาในอนาคตจะเกิดขึ้นในเรื่องของความชำรุดบกพร่อง